أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسل الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الحق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمته خير ما جزاه نبيا عن أمتي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับกลับมาพูดคุยกันในช่วงของดุอาบ้านมุสลิมนะครับเราอยู่ในช่วง ท้ายๆนะครับของหนังสือแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงหนึ่งในดูอาที่ สำคัญมากอีกบทหนึ่งนะครับผม ที่มุสลิมเรานั้นให้ความสำคัญมากๆแล้วก็เป็นประเด็นที่เราต้องระวังพี่น้องที่รักยิ่งครับก่อนที่คุยถึงดูอาเนี่ยผมอยากพูดถึงคำสั่งเสียของนบีอิบรอฮีมกับนบียะกูบก่อน คำสั่งเสียของนบีอิบรอฮีมกับนบียะกูบ ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون พี่น้องที่รักยิ่งครับสำหรับ คนที่รักกันนะครับโดยเฉพาะคนเป็นพ่อที่รักลูกมากๆนะครับผม คำพูด ที่เขาจะต้อง สกัดออกมาที่เขาต้องกลั่นออกมาที่มันออกมาจากใจ แน่นอนย่อมเป็นคำพูดช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตคนเราครับเวลาก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเราย่อมอยากจะสั่งเสียบุคคลที่เรารักมากๆใช่ไหมครับสั่งเสียด้วยกับเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดหรือเรื่องที่เรามองว่ามันนั้นสำคัญที่สุดสำหรับลูกหลานของเรา สำหรับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมครับก่อนเสียชีวิตถ้าเขามีโอกาสเขาอาจจะสั่งเสียอะไรก็ได้มากมายสั่งเสียให้ดูแลคนที่รักสั่งเสียให้ดูแลทรัพย์สินหรือว่าสั่งเสียให้ทำอะไรก็ตามแต่ แต่สำหรับคนเป็นมุสลิมหรือว่าสำหรับตัวของเราพี่น้องผมถามสมมติ อยากให้เราลองจินตนาการอยากให้เราลองคิดครับว่าถ้าสมมติว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตของเรามาถึงเนี่ย แล้วเรามีโอกาสได้สั่งเสียลูกๆของเรา อะไรคือสิ่งที่เราจะสั่งเสียให้กับเขา อยากให้เราลองคิดดู พี่น้องมีในใจไหมครับอ่าถ้าฉันจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยฉันจะสั่งเสียเรื่องนี้ฉันจะสั่งเสียเรื่องนั้น ไม่ว่าใครจะคิดสั่งเสียเรื่องใดก็ตามนะพี่น้องเรามาดูกันครับว่า คนอย่างนบีเนี่ยระดับนบีที่ได้ชื่อว่าอัลลอฮ์พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากๆเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ท่านเลือกสั่งเสียให้กับลูกของท่านประการแรกครับในอายะที่ผมยกมาข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับ อยู่ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับผมอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบสามพระอัลลอฮ์กล่าวว่า พวกเจ้าเนี่ยได้อยู่ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยไหมเมื่อตอนที่ความตายได้มาหายะกูบ ตอนที่ท่านนบียะกูบนบียะกูบอย่างที่เราทราบก็คือเป็นหลานของท่านนบีอิบรอฮีมหรือก็คือเป็นลูกของนบีอิสฮาก ท่านนบียะกูบเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น อิสราเอลนะครับที่เรียกว่า พวกยิวทั้งหลายเรียกเป็นบนุอิสราเอลลูกหลานของอิสราเอลอิสราเอลก็เป็นอีกฉายาของท่านนบียะกูบซึ่งแปลว่าบ่าวของอัลลอฮ์ ท่านนบียะกูบเนี่ยพวกเราได้กล่าวไว้ครับว่าพวกเจ้าเนี่ยได้เป็นสักขีพยานอยู่ด้วยไหมล่ะตอนที่ยะกูบกำลังจะเสียชีวิตเมื่อเขากล่าวกับบรรดาลูกๆของเขาทั้งสิบสองคนเนี่ยนะครับผม ลูกชายทั้งสิบสองคนนบียะกูบก่อนจะเสียชีวิตท่านถามลูกครับ มาตะบูดูนะมิมบะดีลูกๆเอ๋ย ถ้าพ่อตายไปแล้ว พวกเจ้าจะกราบไหว้อะไร นี่คือสิ่งที่ท่านนบียะกูบให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะมันคือสิ่งที่ท่านนบียะกูบให้ความสำคัญมาตลอดชีวิตของท่านไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินไม่ใช่เรื่องลูกหลานไม่ใช่เรื่องของดุนยา แต่ที่ได้ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เรื่องการให้เตาฮีดต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของการที่ต้องไม่ทำชีริกต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบียะกูบถามครับลูกๆถ้าพ่อตายไปแล้วเจ้าจะกราบไหว้อะไรกัน กาลูนะอ์บุดุอิลาฮะกะวะอิลาฮะอาบาอิกะอิบรอฮีมะอิสมาอีลวะอิสฮากะวะยะกูบ วะอิสฮากะอิลาฮะวาฮิดา ลูกๆครับพูดเลยครับว่าพ่อจ๋าเราก็จะกราบไหว้ พระเจ้าของพ่อนั่นแหละ เพราะพระเจ้าของพ่อก็คือพระเจ้าของเราเรากราบไหว้พระเจ้าของพ่อพระเจ้าของบรรพบุรุษของพ่อไม่ว่าเป็นนบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีลนบีอิสฮากเอานบีอิสมาอีล จับเข้ามาด้วยเพราะถือว่าเป็นนบีแล้วก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นลุงนะครับผม อิลาฮะวาฮิดาเราจะกราบไหว้เพียงองค์เดียวเท่านั้นวะนะฮนุละฮูมุสลิมูนแล้วเราก็เป็นผู้ที่สวามิภักดิ์ต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ซุบฮานัลลอฮ์ พระอัลลอฮ์ได้บอกนี่คือสิ่งที่นบียะกูบได้ให้ ลูกๆยืนยัน แล้วในอีกสองอายะต่อมาครับวะกาลูกูนูฮูดั أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ซึ่งบรรดาลูกหลานของนบียะกุบในภายหลังก็บอกว่าไงครับจงเป็นยิวสิหรือจงเป็นคริสต์สิพวกเจ้าจะได้รับทางนำกุลบัลมิลละติอิบรอฮีมะฮานีฟาแต่ทว่าแนวทางของอิบรอฮีมต่างหากล่ะที่เป็นแนวทางที่สะอาดบริสุทธิ์ก็คือต้องกลับไปที่อับราฮัมสิ กลับไปที่อิบรอฮีมสิวะมากานะมินัลมุชริกีนซึ่งเขาไม่ใช่ผู้ที่ตั้งภาคีเขาไม่ได้บอกพระเจ้ามีบุตรเขาไม่ได้บอกว่าพระเจ้านั้นมีหลายองค์นบีอิบรอฮีมให้ความสำคัญเรื่องนี้นบียากูบให้ความสำคัญเรื่องนี้นบีทุกท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของเตาฮีดแล้วก็ห่วงว่าลูกๆนั้นจะทำชีริกกลับมาที่คำถามที่ผมถามไว้ตอนแรกครับพี่น้องที่รักตอนเนี่ยอะไรอยู่ในหัวของเราอะไรคือสิ่งที่เราคิดแล้วอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะสั่งเสียให้กับลูกของเรา เป็นเรื่องดุนยา หรือว่าเรื่องของอิบาดะห์เรื่องของเตาฮีด ถ้าใครที่ยังคิดไม่ถึงนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องอยู่ในความคิดของเราละ ใครที่กำลังคิดจะเขียนพินัยกรรมการเขียนพินัยกรรมเป็นหนึ่งในคำสั่งที่มีในอัลกุรอานครับเพราะนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไร ถ้าใครมีพินัยกรรมให้เขียนเลยซึ่งท่านนบีส่งเสริมบ้างก็บอกเป็นวาญิบด้วยซ้ำแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าพี่น้องจะเขียนพินัยกรรมก่อนที่พี่น้องจะเขียนถึงเรื่องทรัพย์สินว่าอะไรจะอะไรยังไงหรือมีอะไรที่อยากจะฝากฝังพี่น้องอย่าลืมสำคัญที่สุด ย้ำให้พวกเขาว่าเขานั้นต้องมีเตาฮีดต่ออัลลอฮ์นะ เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขารอดพ้นจากความโกรธกริ้วของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามถ้าเขาทำชีริกไร้ค่าครับพี่น้อง เขาจะทำความดีขนาดไหนก็ตามเขาจะให้ความช่วยเหลือผู้คนมากมายขนาดไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าการที่เขาให้ความช่วยเหลือนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ก็ไร้ค่า เขาจะเป็นคนดีต่อพ่อแม่เขาจะเป็นคนดีต่อสังคมถ้าเขาไม่สามารถเป็นคนดีต่อพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดก็ไร้ค่าพี่น้องช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนมีความสุขเยอะ คนมีความสุขเยอะถามว่ามีความสุขเรื่องอะไร เพิ่งผ่านสถานการณ์บอลโลกใช่ไหมครับคนก็มีความสุขโอ้ คนนั้นได้เป็นแชมป์อันนี้ได้เป็นแชมป์โอ้ดีใจทีมที่ฉันเชียร์ได้เป็นแชมป์โอ้ดีจังเลยเขาได้เป็นพันพันล้านโอ้เหมือนกับเป็น เหมือนกับแทบจะทั้งโลกอะครับรู้สึกว่านี่คือความสำเร็จในชีวิตพี่น้อง จะได้พันล้านได้หมื่นล้านต่อให้พี่น้องชนะบอลจักรวาล ถ้าพี่น้องไม่สามารถละหมาดต่ออัลลอฮ์ได้สิ่งทุกอย่างไร้ค่าครับพี่น้อง จะเป็นแชมป์อะไรจะได้เหรียญทองจะได้ถ้วยทองจะได้อะไรก็ตามคนทั้งโลกจะยกย่องแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆในดุนยาถามว่าถ้าถึงเวลาโลกหน้ามันมีประโยชน์อะไรไหม การที่ทุ่มเทให้กับดุนยาไปตลอดชีวิตของเราเนี่ยพี่น้อง แล้วมันจบแค่ดุนยาเนี่ย ถามว่าสำหรับมุสลิมมันคือสิ่งที่เราต้องมีความสุขเหรอไม่ใช่พี่น้อง ใครจะเป็นแชมป์ใครจะไม่ใช่แชมป์มันไม่ได้มีค่าไปมากกว่าการที่เราได้ละหมาดสองรอกาเพื่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย เราสามารถประสบความสำเร็จได้ยิ่งกว่าคนทุกคนพี่น้องถ้าเรามองว่านั่นคือการประสบความสำเร็จที่ได้ชนะบอลโลกหรืออะไรก็ตามแต่นั่นคือการประสบความสำเร็จ ถ้าพี่น้องได้ละหมาดขอแค่สุนนะสองรอกะ พี่น้องประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเขาเพราะความสำเร็จของเขาจบที่ดุนยา แต่สิ่งที่เราทำการละหมาดนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยังประโยชน์ให้กับเราในอาคิเราะห์แล้วพี่น้องคิดว่าอันไหนดีกว่ากันล่ะ อันไหนคือสิ่งที่ดีกว่ากันอันไหนคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากกว่ากันเพราะฉะนั้นมุสลิมเราต้องพยายามมองให้ถูก ต้องพยายามโฟกัสให้ถูกอย่าให้ดุนยาดึงเราไปเพราะอย่าลืมครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าดุนยานั้นถูกสาปแช่ง ดุนยานั้นถูกสาปแช่งแล้วทุกอย่างที่อยู่ในดุนยานั้นถูกสาปแช่งเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราหลงไหลได้ปลื้มอะไรที่เราประทับใจอะไรที่เราวีดไว้กรีดการ์ด ถ้ามันจบแค่ดุนยาทั้งหลายนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ถูกสาปแช่ง เพราะฉะนั้นดุอาในวันนี้ครับกลับมาที่ดุอา หนึ่งในดุอาที่สำคัญมากๆที่มุสลิมทุกท่าน ต้องให้ความสำคัญอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะวะอานะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัม ดุอาบทนี้ครับอยู่ในบันทึกนะครับของในหนังสืออาดับมุฟรัดของอิหม่ามบุคอรีนะครับผม ก็เป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยแหละครับผม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านให้เป็นแบบอย่างครับว่าให้เราขอดุอาว่าอัลลอฮุมะโอ้อัลลอฮ์อินนีแน่นอนฉันนั้นอาอูซุบิกะขอให้พระองค์คุ้มครองฉัน อยากให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเราดุนยาเรามีเรื่องมากมายอยากอยากให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเราอยากรอดพ้นจากความหิวโหยเราอยากรอดพ้นจากความยากจนเราอยากรอดพ้นจากอะไรต่างๆมากมาย ในที่นี้ครับท่านนบีบอกว่าขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองเราสิ ให้รอดพ้นจากการการทำชีริกในสิ่งที่เราเองก็รู้ว่ามันเป็นชีริก มุสลิมบางคนครับเปิดร้านค้ามีนางกวักอยู่ในร้านของตัวเองบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะดึงริสกีมาให้เขาได้นี่คือชีริกครับพี่น้อง หรือมุสลิมอีกหลายๆคนที่ว่าเขากลัวสิ่งอื่นมากกว่าที่เขากลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขารักสิ่งอื่นมากกว่าที่เขารักอัลลอฮ์ทั้งหลายนั้นล้วนเรียกว่าเป็นชีริกทั้งสิ้น มุสลิมบางคนหนักกว่านั้นครับถึงกับการที่ว่ามีรูปเจวิตอยู่ในบ้านของเขาแล้วบางทีเขาก็ไปขอจากสิ่งเหล่านั้นด้วย นี่คือชีริกนี่คือบาปที่อันตรายที่สุดทำไมถึงอันตรายที่สุดครับบาปทุกอย่างเนี่ยบางทีพวกอัลลอฮ์หากพระองค์ทรงประสงค์พวกอัลลอฮ์ยกให้ได้ พวกอัลลอฮ์อภัยให้ได้ถ้าพระองค์ต้องการ ต่อให้เราทำซินาตลอดชีวิตผมไม่ได้ส่งเสริมให้ทำซินานะซินาคือบาปใหญ่คือฮารอมนะแต่ผมบอกเฉยๆว่าต่อให้เราทำซินาตลอดชีวิต แล้วเราไม่ได้ขอเตาบะห์เลย แต่เราทำความดีอย่างอื่นถ้าพระอัลลอฮ์พอพระทัยพระอัลลอฮ์อาจจะยกโทษให้เราอาจจะนะพี่น้องไม่ได้บอกว่ายกโทษให้แน่ๆนะอาจจะยกโทษให้โดยที่เราไม่ได้ขอเตาบะห์ หรือพี่น้องจะทำบาปอะไรก็ตาม ถ้าพระองค์ต้องการพระอัลลอฮ์จะยกโทษให้หากพระองค์ต้องการแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ ยกเว้นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาพระอัลลอฮ์นั้นจะอภัยโทษในทุกๆบาป ทุกๆบาปหากพระองค์ทรงประสงค์ ต่อให้เจ้าตัวไม่ขอพระอัลลอฮ์ก็พร้อมยกให้ถ้าพระองค์จะให้ ยกเว้นในเรื่องของการตั้งภาคีในเรื่องของการทำชีริกที่ว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าเจ้าตัวไม่ขออภัยโทษไม่กล่าวกะลิมะชาฮาดะห์พระอัลลอฮ์ไม่มีทางยกโทษให้เพราะฉะนั้น ดุอาบทนี้ขอเยอะๆเพราะเราไม่รู้เราจะพลาดเมื่อไหร่เราจะพลาดไปทำชีริกเมื่อไหร่บางทีเราอาจจะแขวนตะกรุดบางทีเราอาจจะใจของเราไปผูกพันกับสิ่งอื่นมากกว่าที่ผูกพันกับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเราเจออาจจะเผลอพูดคำพูดที่เป็นชีริกบางทีเราอาจจะร้องเพลงที่มันเป็นชีริกโดยที่เราไม่รู้ตัว เยอะแยะพี่น้องเพลงที่มีเนื้อหาชีริกเนี่ยเยอะ บางทีมุสลิม ไม่ได้แคร์บางทีมุสลิมไม่สนใจอย่างถ้าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันครับก็ เวลาที่ใกล้เข้ามาก็อย่างช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นงานรื่นเริงของ คนศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยก็คือการแสดงความยินดีที่ พระเจ้าเกิดมาบนโลก นี่คือเพลงที่ชีริกสำหรับมุสลิมนะพี่น้อง นี่คือเพลงที่เป็นชีริกสำหรับมุสลิม บางคนบอกทำไมอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ ใครก็ตามก่อนจะพูดประโยคนี้คิดให้ดีๆว่าเราเป็นมุสลิมเพราะอะไร ถ้าเป็นเพราะสถานการณ์พาไปเพราะพ่อแม่เราเป็นเราไม่อยากเป็นโอเคอันนี้ไม่มีอะไรพูดต่อแล้ว แต่ถ้าเราเป็นมุสลิมเพราะเราเลือกอาคิเราะห์ ดุนยาเราจะเอาอาคิเราะห์เราก็จะเอาแต่ต้องเอาเป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องระวังอะไรก็ตามที่มันจะทำร้ายเราถูกไหมครับ เหมือนกับการที่เรามีลูกที่เรารักมากๆเราไม่มีแค่ส่งเสริมอย่างเดียวเราต้องห้ามปรามเขาด้วยถูกไหมครับเขาจะทำอะไรที่มันอันตรายบางทีกินลูกกวาดเยอะเกินเราจะห้ามเขามันเป็นเรื่องที่น่าตลกผมมองว่าน่าตลกแบบตลกแบบขำไม่ออกอะ เราเจอมุสลิมพ่อแม่พ่อแม่มุสลิมใจกว้างหลายๆคน เขาจะบอกว่าอ๋อเรื่องศาสนาไม่บังคับลูกหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาโตมาเขาคิดเอง ศาสนาไม่ต้องไปบังคับกัน แต่พอเป็นเรื่องดุนยาปุ๊บบังคับลูกเหมือนกับจะเอาเป็นจะเอาตายทำไมลูกได้แค่สามทำไมลูกได้คะแนนแค่นี้ล่ะทำไมลูกสอบได้น้อยล่ะ ทำไมลูกไม่ไปเรียนพิเศษเลยยัดเยียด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 ดุนยา พอเป็นเรื่องอาคิเราะห์ปุ๊บไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปยัดเยียดเขาให้อิสระแก่เขาเดี๋ยวเขาใจมาเดี๋ยวเขาก็ทำมันเอง เราเป็นอะไรกัน เราเป็นอะไรกันถามตรงๆเราเป็นอะไรกัน คือดุนยาเนี่ยที่เราอยู่แป๊บเดียวแล้วเราจะตายเนี่ยเราจะเป็นจะตายกับมันแต่พออาคิเราะห์ที่เราเชื่อมั่นว่าเราจะอยู่ตลอดกาลแล้วกลับไปบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับเขาไม่ทำก็ไม่ต้องไปว่า หมายความว่าเราให้ความสำคัญกับดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ไม่ใช่เหรอหรืออาจจะแปลได้เลยว่าเราปฏิเสธอาคิเราะห์หรือเปล่า ประเด็นนี้ต้องกลับมาถามตัวเองให้เยอะนะครับผม ต้องกลับมาสอบถามตัวเองให้เยอะอิสลามมีส่วนที่ยืดหยุ่นได้อิสลามมีส่วนที่อ่อนโยนได้ผ่อนปลนได้แต่อิสลามก็มีจุดที่ว่า มันต้องชัดเจนมันต้องเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นขอเตือนนะครับทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่มุสลิมทุกคนนะครับการที่บอกว่าอาคิเราะห์ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวก็พอเอาแค่นั้นก็พอแค่นี้ก็พอ ดุนยาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเราทุ่มตลอดชีวิตเราทุ่มจะเป็นจะตายเพื่อมันแต่พอโลกหน้าปุ๊บเราใช้คำว่าแค่ไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮ์ มันคือความอัปยศแล้วมันก็คือความตกต่ำของอีหม่านของใจเราเองครับผมพี่น้อง ครับกลับมาที่ดุอาครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิก วะอานะอาลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอาลัมโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากชีริกในสิ่งที่ฉันรู้ก็คือฉันถ้าฉันรู้อะไรเป็นชีริกเนี่ยอัลลอฮ์ขออย่าให้ฉันไปทำมันเลย แต่ถ้าสิ่งไหนที่ฉันไม่รู้แล้วฉันเผลอทำมันไปแล้วขออัลลอฮ์ยกโทษให้แก่ฉันด้วยนี่คือดุอาที่ครอบคลุมพี่น้อง เพราะเราไม่รู้จริงๆพี่น้องมุสลิมเป็นจำนวน มากครับพี่น้องเยอะเลยครับที่ว่าบางเรื่องเขาไม่รู้มาเป็นชีริกแล้วพอมาศึกษาปุ๊บอ้าวนี่ฉันทำชีริกมาตลอดชีวิตเหรอ บางคนก็มาบอกฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านี่เป็นชีริกอาจารย์ฉันควรจะทำยังไงดี เตาบะห์กับเนื้อกับตัวพี่น้องขออภัยโทษต่อพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำแล้วเราต้องทำเป็นประจำตลอดเวลาเพราะนั้นดุอานี้ฝากไว้นะครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะวะอานะอาลัมโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครอง จากพระองค์ให้รอดพ้นจากการทำชิริกในสิ่งที่ฉันรู้อยู่ว่ามันชิริกก็ขออย่าให้ฉันไปทำมัน ส่วนถ้าสิ่งไหนก็ตามที่ฉันไม่รู้แล้วฉันเผลอทำมันไปเนี่ยอัลลอฮ์ โปรดยกโทษให้แก่ฉันด้วยเพราะว่าฉันไม่มีเจตนาที่จะทำลายชีวิตของฉันด้วยกับการทำสิ่งที่พระองค์นั้นโกรธเกลียดครับผม ก็นี่คือดุอาที่คุยกันวันนี้นะครับผมก็ ย้ำอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับดุอาบ้านมุสลิมเนี่ยเราเหลืออีกประมาณห้าบทก่อนที่เราจะจบคอร์สดุอาบ้านมุสลิมนะครับหลังจากจบคอร์สเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมี เอ่อสามคอร์สรออยู่นะก็จะมี ประวัติของท่านนบีก็อาจจะเอามาต่อให้จบนะครับแล้วก็จะไปเรื่องอื่นๆต่ออินชาอัลลอฮ์ครับผม พี่น้องที่สลามเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับผมคุณนารุ่งอรุณนะครับสลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็มีข้อความ ที่ท่านโพสต์เป็นประจำนะครับก็จะซากิลาวคารอนครับผมคุณวานิชครับสลามมาเจริญกรุงขอพระอัลลอฮ์คุ้มครองอาจารย์จะซากุมลอฮ์คารอนเช่นเดียวกันครับผมแล้วก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณชะรีอะห์นะครับสลามมาเต็มๆแล้วก็ดูอาให้เช่นเคยนะครับก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณสำหรับดูอาครับแล้วก็ขอพระอัลลอฮ์ คุ้มครองปกป้องรักษาให้คุณชะรีอะห์มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปในการทำอิบาดะห์เพื่อพระองค์นะครับผม อิรฟานสลามมานะครับผม มาชาอัลลอฮ์นะครับอันนี้ก็ พ่อบ้านผู้ทุ่มเทอีกท่านหนึ่งนะครับผมงานหนักแต่ก็ยัง มีเวลาให้กับศาสนาได้มาชาอัลลอฮ์นะครับผมคุณฟาสนะครับบารักัลลอฮุฟีกุมวะบารักัลลอฮุฟีกุมครับสลามมาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารักาตุฮ์ท่านใดก็ตามที่สลามแล้วผมไม่เห็นข้อความขอมาด้วยนะครับผมนี่คือดุอาที่ฝากไว้นะตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราก็จะมีส่วนของฟิกแล้วก็จะมีส่วนของตัฟซีรด้วยนะครับผมก็ พักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอกันครับอย่าลืมครับว่าเรื่องชีริกเป็นเรื่องที่มุสลิมต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งว่าหัวเด็ดตีนขาดเราจะต้องไม่ทำไม่ว่าเราจะรู้หรือเราจะไม่รู้ก็ตามเพราะ หากเราทำชีริกไปแล้วอนาคตของเราจบทันทีโลกหน้าจบทันทีไม่มีทางเหลืออะไรทันทีนะครับผมคุณราชิดานะครับสลามมาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์จากสงขลานะครับยินดีต้อนรับครับผม มาชาอัลลอฮ์คุณอิบราฮิมสไลมีนะครับฟังบนท้องถนนอัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือความเมตตาของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ว่าให้ทางนำแก่บ่าวของพระองค์แล้วก็ให้โอกาสอันมากมายแก่บ่าวของพระองค์นะครับทั้งให้โอกาสแก่ผู้ที่มีโอกาสได้สอนโอกาสแก่ผู้ที่มีโอกาสได้เรียนแล้วก็โอกาสที่เรา งานเราก็ได้ความรู้ก็ได้บารอกะห์เราก็ได้นะครับผมพี่น้องย้ำนะให้ความสำคัญกับเรื่องเตาฮีดให้มาก ให้ความสำคัญกับเรื่องเตาฮีดให้มากนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาส น่าจะได้เปิดคอร์สเตาฮีดอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ใครมีอะไรแนะนำหรือว่ามีข้อเสนอยินดีครับผมคุณสวัยนะครับสลามมาครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกข้อเสนอแนะนะครับผมย้ำนะครับคอร์สนี้เราใกล้จบแล้วก็ คอร์สหน้าจะเป็นอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับแต่ตอนนี้ที่ตั้งใจไว้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์น่าจะกลับมาคุยประวัติศาสตร์นบีต่อให้จบเพราะอันนั้นก็ใกล้จบเหมือนกันนะครับผม แค่นี้ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมอัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม